ตา
และนี่ฮะคือการไปเที่ยวหัวหินของ
อ้าวทันตาทันตา ฉันอยากจะหยุดเวลานี้
น้องหนึ่งสองศูนย์ห้านะฮะ เริ่มจากไอคนนี้นะฮะเตยฮะ
แต่วินาทีที่ชีวิต
อ่ะ นี่ฮะเตยนะฮะ
มีเธอเข้ามา
และ
วิดีโอเหรอ
มันทำให้คนที่ในรักเออช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
ครับ และนี่คือน้องแคท
โอ้น้ำตา
คลายซินโดรมนะฮะ
จะเปิดหัวใจ โอ้หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน
เราจะไล่ไปนะฮะ เราจะไล่ไปเรื่อยนะฮะ มันฮะมันมาก
หยุดหยุด
อุ้ยเราเห็นใครฮะ
ที่หัวใจ
ภาคภาคหน่อยฮะ ภาคหน่อย
คนเดียว
และนี่นะฮะ
ไม่โดนอ่ะ มันต้องโดนอ่ะ
นี่พวกไหนไม่รู้นะฮะ อร่อยมากคนนี้อร่อยมากฮะ คนนี้นะฮะ ชื่อชื่ออะไรฮะ คนนี้ฮะ ชื่ออะไรฮะ
สปายครับ
สปายนะ คนนี้ชื่ออะไรฮะ
เวฟครับ
ชื่ออะไรฮะ
เวฟครับ
มึงอะฮะ ชื่ออะไรมึงอะ
ปิ้นครับ
ตายแล้วบ้างดิ
อ๋อครับคนนี้ชื่ออะไรฮะ
ชุงครับชุงชุงชุง
ชื่อ ชื่อแปมมี่
อ๋อแปมมี่นะฮะ ต่อฮะ ชื่ออะไรฮะ ชื่ออะไร ชื่ออะไรฮะ
แจมบ่อย
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อโดม
ชื่อโดมนะฮะ คนนี้ชื่ออะไรฮะ คนนี้ชื่ออะไร คนนี้ฮะ
แจกแจกกันมา
ชื่ออะไรฮะ ชื่ออะไร
โจะน้องโจะ
โจะนะฮะ โจะ
ทำไมอะครับทำไมอะทำไมอะครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับชื่อ ชื่อครับ ชื่ออะไรครับ
ทำไมอะครับ ชื่อเจมส์ครับ
ครับผม นี่ฮะดีเจของรถเรานะฮะ และนี่คืออาหารที่มื้อที่แพงที่สุดในโลกนะฮะ
ครับรู้ไหมนี่เท่าไหร่รู้ไหมเท่าไหร่
ไม่รู้ฮะ
อยากรู้ป่ะ
อยากรู้ฮะ
ถามพ่อมาดูดิ
ถามพ่อมึงนะฮะ
อยากรู้ป่ะอยากรู้ป่ะ
คนนี้ชื่ออะไรฮะ ชื่ออะไรฮะ
ชื่อป๋าชื่อป๋า
เป้ ชื่ออะไรฮะคนนี้ฮะ
โอ้ดำค่ะ
ชื่ออะไรฮะ